พี่เจครับบ่มีอ่ะเขามีโจทย์จะให้พี่เจไปทำนะ
วันนี้เดี๋ยวป๊าป๊าจะพาพีเจอะไปร้านผลไม้ และพี่เจอะชอบอันหนึ่งคือฝรั่งไส้แดงจำได้ไหมคะ
ง่ายใช่แดง
โอเค
ฝรั่งไส้แดงนะ
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน เดี๋ยวเราไปเจอพี่พนักงานนะ ที่ร้านผลไม้อ่ะ
เนี่ย สมมติกล้องเป็นพี่พนักงาน
มาซื้ออะไรครับ
ไปซื้อฝรั่ง
พะ
ฝรั่งอะไรคะ
ฝรั่ง
ใช่แดง
อ๋อไม่ได้แต่งหน้า
แต่ดูผอมเลยเนาะ
ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาเลยเราไม่เข้ากล้อง
และนี่คือที่มาของคำว่าสวยสดงดงาม
เจ๊จะไปแล้ว
อ๋อเจเจจะไปแล้วโอเค
อ่ะเจจะไปแล้วโอเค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 
เราจะไปซื้ออะไรกันนะครับ
ฝรั่งใช่แดง
เก่งมาก
โอเค เก่งมากหอมแก้มมามีที่หนึ่งครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าได้ฝรั่งไส้แดงกลับมา กี่ลูก
Let's go
โอเค
โอเค
น้องจะไปซื้ออะไรนะครับเนี่ย
ซื้อฝรั่งไส้แดงฝรั่งไส้แดงมันจะจะไปบอยหมามีฉลองแดงข้าง
อ๋อพี่เจ
ตรงนี้ด้วย